สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีธนูนะคะ อย่าลืมเช็ควันที่ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงไปรายบุคคลยังไงก็ต้องเก็บแต่สิ่งดีๆ แล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในธุรกิจหรืองาน หรือว่าทุกเรื่องความรักของคุณด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มดวงกันเลยชาวราศีธนูนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้ค่ะ ชาวราศีธนูจะความเจริญรุ่งเรืองนะคะ จะเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน คุณมีโอกาสดีๆ ที่เข้ามาเป็นโอกาสทอง ที่จะเข้ามาหาคุณในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีธนูเตรียมตัวกันให้พร้อมรับสิ่งดีๆในปีหกสี่นี้ได้เลยนะคะ โอเค มาเจาะจงเรื่องของการงานกันต่อ การงานนะคะ ชาวราศีธนู ใครทำงานประจำต้องบอกว่า ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่อึดอัดนิดนึง อาจจะโดน กดดันที่ทำงานหรือบรรยากาศที่ทำงานแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องผ่านอดทนนิดนึงใช้ความอดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะ ส่วนหรือบางท่านในวิมองว่าอาจจะออกงานแล้วก็ได้ช่วงไหนจะว่างงานอยู่ ใครที่ตอนนี้ว่างงานแล้วก็ออกจากงานเดิมแล้ว แล้วก็กำลังมองหางานใหม่ๆต้องแนะนำอย่างนี้ว่า คุณต้องลองทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่เคยทำหรือต้องออกมาจากกรอบเดิม หรือบางอย่างเราคิดว่าเออเราทำแบบนี้ถูกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรเงี้ย คุณลองฉีกความคิดหรือลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็พอคุณปรับตัวได้ปุ๊บเนี่ย ที่ทำงานใหม่ของคุณนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลย หรืออาจจะมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ คุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น ปีนี้เรียนรู้เกี่ยวกับการงาน เรียนรู้กับธุรกิจต่างๆ คุณจะประสบผลสำเร็จอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวปีนี้ต้องบอกว่าเดินสายมันมันมีความคิดมีความตึงเครียดเข้ามาในช่วงครึ่งปีแรกแต่ธุรกิจต้องคู่ไปกับบุญด้วยนะคะ ปีนี้บอกเลยชาวราศีธนูทำทุกอย่างธุรกิจทุกอย่างต้องคู่กับบุญ กำไรได้มาแบ่งไปทำบุญแบ่งไปทำบุญแบบนี้จะช่วยให้ธุรกิจของคุณไปได้เรื่อยๆ อะไรที่เป็นอุปสรรคมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะเหมือนกับว่ามีบุญตรงนี้มาช่วยให้ธุรกิจของคุณมันไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ โอกาสใหม่ๆมีเข้ามาเสมอ บางคนอาจจะไปต่อยอดในธุรกิจอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของออนไลน์นะคะ ธุรกิจในบางท่านยังเป็นออฟไลน์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ สามารถต่อยอดเป็นออนไลน์ได้อย่างเงี้ย ก็คือดีนะคะ สามารถทำได้เช่นกัน ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ คือเหมือนกับอัปเกรดมันไปเรื่อยๆ ถ้าคุณสามารถทำได้ในปี หกสี่ นี้นะคะ บอกเลยว่าธุรกิจของคุณจะรุ่งแน่นอนในปี หกสี่ นี้ชัวร์ๆเลยนะคะ โอเค มาต่อเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้ซื้อรถใหม่ หรือว่ามีรายจ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะ ก็จะซื้อใหม่นั่นเอง หรืออาจจะ ซ่อมแซมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองดูแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็เช่นเคยเหมือนกัน ก็คู่บุญก็ไพ่เกี่ยวกับการทำบุญก็มาเหมือนเดิมนะ ให้ระวังด้วยเกี่ยวกับการหมุนเงินต่างๆ อาจจะมีการติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คำวิธีแก้ก็คือเหมือนกันนะคะให้ถือศีลห้าสวดมนต์ถือศีลแปดได้ก็ดีแต่ว่า วิจะขอให้ชาวราศีธนูเนี่ยเน้นไปการทำบุญที่วัดนะครับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่แหละถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะแต่ถ้าไม่มีเวลาที่จะไปวัดก็สวดมนต์ที่บ้านได้อะไรอย่างนี้นะสมาธิถือศีลบ้างวันพระอะไรเงี้ยที่เราสามารถทำได้ที่มันไม่ลำบากจนเกินไปเดินทางสายกลางดีที่สุดนะคะโอเคมาต่อกันในเรื่องของความรักค่ะชาวราศีธนูความรักเริ่มที่คนโสดก่อนคนโสดชาวราศีธนูปีนี้ใครรอคนที่ที่จะเข้ามาขอแบบโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าใครที่โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็บอกว่า วิว่ารอนิดนึงรอสักประมาณหลังครึ่งปีนี้ไปแล้วน่าจะเป็นหลังเดือนหกไปแล้วเลยดีกว่านะคะให้โฟกัสเรื่องที่งานก่อนคนโสดยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะในช่วงครึ่งปีแรกที่จะ มีคน ที่ใช่เข้ามาอ่ะขอพูดแบบนี้ละกันอ่ะแล้วก็ถ้ามันจะมีเข้ามาบิ๊กกลัวมันจะเป็นในเรื่องของเอ่อการหลอกโกหกหลอกลวงจกตากันแบบว่าเออโสดแต่โสดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราเป็นแค่คนคุยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแนวแนวนี้ไปมันจะทำให้คุณเสียเซลล์ได้นะคะเพราะว่าอยากให้ชาวราศีธนูคนโสดโฟกัสที่งานก่อนดีกว่านะคะอ่ะมาต่อกันที่คนมีคู่กันเลยคนมีคู่ ความรักมันดูนิ่งไปหน่อยมันดูแบบว่า มันเป็นมันเป็นความรักในในบางท่านอาจจะคบกันมาใช้เวลานานพอสมควรแล้วแล้วก็ มันมีคำว่าเริ่มแบบเบื่อมีความเริ่มแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่า มันมันเฉยๆกันไปอะไรเงี้ยควรจะแบบหาอะไรตื่นเต้นให้กันบ้างแต่อย่าตื่นเต้นไปผิดทางนะตื่นเต้นไปทางที่ดีแบบพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปเที่ยวไปอะไรไปทำบุญแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ให้ระวังเลยระวังเรื่องของการ โกหก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือเรื่องของคำว่ามือที่สามนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือเองหรือฝ่ายเขา ทางนี้ให้ระวังด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น ไม่ใช่การเข้าใจผิดอันนี้มันคือเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากไม่อยากให้คนระแวงจนมากเกินไปแต่ให้เช็คกันให้ดีๆละกันไม่ไม่ว่าเขาหรือเราอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ เรื่องแบบนี้มันเดี๋ยวนี้มันมีเข้ามามากนะเรื่องกิ๊กกุงกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่อยากให้มันมามากระทบกับตรงนี้นะเนี่ยก็ เช็คดู ด้วยนะคะเติมความให้กันมากๆความรักคุณจะได้เข้มแข็งแข็งแรงขึ้นความสัมพันธ์มันจะได้แข็งแรงขึ้นนะคะอ่ะมาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพเลยสุขภาพชาวราศีธนูนะ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะในเรื่องของเป็นหวัดเป็นอะไรแบบนี้ในช่วงต้นปีนะคะแล้วก็ใครที่เป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจอะไรอะไรแบบนี้ให้ให้ต้องไป check up กันอีกรอบหนึ่งดีว่าใครที่เป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจอยู่แล้วนะที่รู้ตัวเองอยู่แล้วนะไปเช็คไปไปเช็คสุขภาพอีกหน่อยนะเพราะว่ากลัวว่ามันจะมีอาการกำเริบขึ้นมาในช่วงนี้ให้ระวังด้วยแต่หากว่ามันมีอะไรที่เลวร้ายน่ากลัวไหมถึงขั้นว่าต้องผ่าตัดอุบัติเหตุยังมองว่าไม่มีนะคะยังไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองยังดีอยู่นะคะอ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะตอนนี้ครบแล้วการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเดี๋ยววิจะให้ เปิดไพ่สรุปละกันว่า มีอะไรที่จะบอกชาวราศีธนูเป็นการพิเศษไหมแล้วก็ เคล็ดลับอะไรต่างๆที่ไพ่นาคราชอยากจะสื่อกับโอ้ชาวราศีธนูขออภัยค่ะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ต้องขออภัยนะครับบางบางครั้งพี่เป็นคนที่พูดเร็วนิดนึงกลัวไม่เข้าใจนะครับเป็นคนพูดแต่พูดติดเร็วมากๆโอเคมาดูชาวราศีธนูนะไพ่นาคราชมีอะไรจะบอก อ่าต้องบอกว่า ชาว ชาวราศีธนูมีเรื่องโชคลาภที่ลืมบอกกันไปเมื่อกี้ด้วยนะคะเรื่องโชคลาภต้องบอกว่าปีนี้จริงๆคุณมีโชคลาภเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค่อนข้างจะดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับที่ที่อยู่อาศัยนะคะเกี่ยวกับที่ดินอะไรพวกนี้นะคะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าได้เงินฟุกๆเกี่ยวกับที่ดินแล้วก็โชคลาภเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยที่ที่คุณอยู่ดีไม่ดี เอ่อใครที่เล่นลอตเตอรี่อะไรเงี้ยก็ซื้อติดไปบ้างก็ดีเกี่ยวกับบ้านเลขที่อะไรเงี้ยอาจจะให้โชคคุณเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยให้มานะคะเพราะงั้นก็เหมือนเหมือนเดิมคือทำบุญให้มากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะหมายถึงว่าคือทำบุญให้มันยิ่งดีขึ้นไปอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะได้แบบ เบาบางหรือมันไม่มีไปเลยในเดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะโอเคงั้นก็ขอจบคลิปการทำนาย รายปี หกสี่ ในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีธนูเพียงเท่านี้เลยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ